สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับแฟนมวยช่อง YouTube ตีฟตะกุลมวยครับคู่รองมวยมันวันศุกร์ครับ ต้องบอกว่า อาจจะใช้คำว่าเหลือเชื่อไม่ได้เพราะว่าหลายๆคนก็คาดการไว้ว่าเพชรศิลาได้สดแต่ว่าที่มันเหลือเชื่อคือเกมแม่งโคตรมันครับพลิกไปพลิกมาแล้วก็แพรวพราวก็มีช็อตเกือบโดนน็อกด้วยเหมือนกัน เหลืออีกสามสิบวินาทีครับจะจบแล้วเดี๋ยวเรามาตามหลังเกมกันครับว่าเป็นยังไงบ้างเสี่ยโบ๊ทว่ายังไงครับเจ้าปลาคาร์ฟว่ายังไงแล้วก็เพชรศิลา วันนี้ขึ้นชั้นสำเร็จครับก็ต้องบอกว่า อนาคตอีกสดใสเลยสำหรับเพชรศิลานะครับ นี่เป็นมุมของเพชรยินดีครับ เสี่ยโบ๊ท เสี่ยจีก็ เครียดกันไปนะครับเหลืออีกสิบวินาทีนะครับเหลืออีกสิบวินาที
แสงมณีสองกาแฟ muaythai
คู่เอกผมชอบรุ่งกิจนะครับคู่เอกชอบรุ่งกิจนะวันนี้สามคู่นี้ผิดแพรวพราวคู่เดียวเหลืออีกคู่เอกนะรุ่งกิจชอบนะครับ ภาค ยกแต่หางเองคุณสมชัยก็แล้วแต่มุมมองครับคือเอ่อหน้าที่ตรงนี้เนี่ย การพากย์มวยเนี่ยคือยังไงก็ต้องโดนด่านะครับอยู่ที่คุณแหละคุณรับฟังแล้วคุณเปิดใจหรือเปล่าถ้าคุณไม่เปิดใจคุณก็ต้องมองว่าเข้าข้างใครข้างหนึ่งนะครับผู้บรรยายนะครับเขาก็พากย์ไปตามเกมแต่ว่าบางครั้งบางทีเราเชียร์น้ำเงินแต่เขาพูดแดงเยอะไปเราก็เลยคิดว่าเขาเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งเปิดใจให้เป็นกลางครับการทำงานทุกคนก็ มีความผิดพลาดได้อะเรียบร้อยครับมาดูหลังเกมกัน เกือบโดนน็อกเหมือนกันนะแพรวพราวนะมาดูหลังเกมครับ รุ่งกิจชอบเหมือนกันครับผม ถ่ายถ่ายคลิปเก็บไว้เอา อ่ะก็ผิดหวังกันไปครับผู้แพ้ ขอโทษครับผม เดินชนมั่วเลยผม
เจ็บป่ะเจ็บ
ไม่เจ็บครับ
เมาไหม
ไม่เจ็บครับ
ฮะตอนไหนตอนสอบ
ตอนสอบบังผม ว่าจะจ่ายอย่างนี้เลยครับ
เออครับ
สูงอะไรเงี้ยเนาะ ปากแข็งครับ ใส่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ปวดหัว
ไม่ถึงเลย
เจ็บหรือเปล่าเจ็บกลางเจ็บหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่ครับมึน มึนเฉยๆครับ
ผมแค่มันเร่งไม่ขึ้น
ผมยังไม่ขึ้นจริงครับ
อืดนะครับ
ผมตั้งใจว่าจะไปไปไม่ออกจริงๆครับ
ขาก็ไม่มีแรง
ขึ้นใจอยู่
ขามันลอยหมด
คือเห็นตัวหยังขึ้นอยู่ก็ขึ้นว่า
ขามันลอย
ยึดโดนนะครับ
ไม่น่าต่อยนะครับ
แข็งแรงอืดอืดมากอืดมากนะ อืดมาก อะไรขาเถิมไม่ขา
เตะมาเตะไปเหี้ยงคือข่อยหน่อย
ขา
มันยืนรับมันเนี่ยมันจะบวก
เออ
จะบวกจะบวกมันยกไม่ทัน
มันไม่ทันครับมัน
ไม่ทันเขา
เอาต่อยเลย
เออ
วันสองต่อยต่างฟ้ามันใกล้เคียงอีกน้ำหนักสบายสบายเลยร้อยสิบสี่
ครับ
อ่าดีไหมอ่า สบายสบายเลยเดี๋ยวนี้อาจจะลดน้ำหนักเยอะไปนิดหนึ่งใช่ป่ะเออต่อยต่างฟ้า
ครับน้ำหนัก น้ำหนักปล่อยร้อยยี่สิบสี่
อ่า ต่อยสิบสี่เลย
เสียครับแพรวพราววันนี้ฟอร์มเป็นไงบ้างครับ
ก็อืดอ่ะห้าหกเดือนนี้มันมันเห็นนะอันนี้มันยังมันยัง
ดู
ต้องยอมรับว่ากลับมาแล้ว โอเคหูจิตหูใจโอเคแต่ว่าความช้าความงุ่มง่ามอะไรมันปกติของมวยที่เรือใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่าก็ต้องให้มันต่อยถี่ขึ้น
ครับ ครับ
ให้มันมีโอกาสได้ขยับขยายใช่ไหมก็ต่อยที่สองนะต่อยที่สองเดี๋ยวต่อยสั่งฟ้าออกรายการต่อยสั่งฟ้าไป
ครับ ครับ
นะเหมาะสมที่สุดด้วย นะอ่า
เสี่ยโบ๊ทเป็นไงบ้างครับฟอร์มแพรวพราววันนี้ครับ
ก็ไม่จริงเขาเขาก็มาตรฐานเดิมนะใจสู้เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนอ่ะแต่แค่
แต่ว่าขา วันนี้ขาอ่อนอ่ะขาอ่อน
แค่แค่ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ใช่แพรวพราวยกสามก็คงจะทิ้งตัวไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะทั้งเมาทั้งโดนทั้งแต่ก็ยังฝืนยังจะบวกแต่ว่าเข้าใจเข้าใจว่าขามันหยุดนานแล้วก็ที่หยุดไปเนี่ยเพราะมันเจ็บหนักด้วย
อืม
นะครับไม่ได้แบบหยุดเพราะว่าโควิดหยุดเพราะเจ็บหนัก
อืม
แล้วเนี่ยมันก็เลยต้องให้ต้องกลับมาทำฟอร์มมึงจะส่ายหน้าทำไมล่ะเนี่ย
ครับ
โอ้ย
<laughs> จากที่สมมติดูฟอร์มวันนี้เนี่ยเขามีมีอาการกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บที่หายไปแล้วไหมครับ
ไม่ไม่กังวลแล้วบวกบวกเลยบวกเลยไม่ได้กังวลเรื่องบาดเจ็บแล้วคือคิดจะทำเขาจะทำไม่ได้แล้วต้องยอมรับว่าเพชรศิลาเก่งด้วย
ไม่กังวลเลยเนาะ ครับ
อืม
นะครับต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้ขึ้นมาแบบขึ้นมาได้ขนาดนี้นะต่อยกับแพรวพราวได้ถือว่าเก่งแล้วนะครับต้องชมน้องว่าน้องเก่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมน้องเก่งแล้วแล้วแบบลูกเคลียร์ขาเนี่ยทำให้เสียจังหวะตลอด
ฮัลโหล อ่าอยู่น้ำเงินครับไอ้ลูกเกด
เก่ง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 
ครับ
อยู่น้ำเงินเนี่ย
แพรวพราว
ครับ
สั้นๆครับรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าเสียใจกับแฟนมวยนิดนึงครับน้อง
ผมว่าเต็มผมทำเต็มที่แล้ว ผมแต่ผมไม่ยอมลงอ่ะผม
ไม่ยอมลงเออไม่ยอมลงเออ
ไม่ยอมลงไง สุดยอดมาก
ผมคิดว่า
เออ
ถ้ากรรมการจับผมก็เออก็ไม่เป็นไรครับ
เออ เออเออ
แต่ผมได้สู้แล้วครับ
เออ ก็บอกแล้วเราไม่ใช่มวยฝีมือบางทีมันก็จะชอบฝืนไง
ครับ
เป็นไงมีผลไหม หยุดห้าเดือนมีผลเลยเนาะ
คิดอย่างหนึ่งออกอย่างหนึ่ง
อืม
คิดว่าผมว่าผมว่าผมเตะแรงแล้วเตะอู้เห็นเห็นแล้ว
คิดยังไง
ทำไมเป็นอย่างนี้ครับผมคิดว่า เตะเตะเตะพยายามเตะหมดทีมแล้ว ครับ
<laughs> อ่ะมีอะไรจะพูดกับเสี่ยโบ๊ทหน่อยครับ
ผมขอโทษจริงครับเสีย ผมกัดฟันผมสู้ผมอยากจะสู้ผมอยากจะออกอะ ออกไม่ได้ครับ
ไม่มีใครเขาว่าหรอกแพ้ก็แพ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
อ่ะ อ่ะ
ครับ
ครับพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับน้อง
ผมก็ขอโทษแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้ก็เสียแพรวๆอีกแล้ว
เสียไปเบาเลยนะครับน้องเขาก็เก่งจริงครับ
<laughs> เก่งจริงนะ
ครับ
ครับครับเสี่ยโบ๊ทสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึงครับผม
ครับก็ เอ่อเป็นกำลังใจให้แพรวๆต่อไปผมเป็นห่วงเขาที่สุดในค่ายเดี๋ยวผมเป็นห่วงเขาสูงก็อยากประคับประคองให้เขาให้เขาเดินต่อไปโดยที่แบบเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะบางทีมันก็ต้องมีแพ้บ้างชนะบ้างธรรมดาขอแค่รักษาฟอร์มไว้ใจสู้เอาไว้แค่นั้นพอแล้วแฟนมวยวันนี้ก็ปรบมือให้แพ้ก็ไม่เป็นไรก็ปรบมือให้ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เออก็สู้ต่อ
ครับผมสู้ต่อครับ
เออไม่สู้
ครับสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผม ขอบคุณมากครับ
แกมือช่วยมันแกหน่อยดิ
เฮ้ยห้อง
ก็เพชรศิลาเขาก็มาขอโทษเจ้า
อ้าว มา ศิลามาแล้ว
พราวนะครับ ก็เป็นรุ่นพี่พูดง่าย
อ่าน้องมา เก่งเก่งอ่าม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 า เยี่ยมเก่งเก่ง ยกนิ้วให้น้องเราดูโก้ให้น้องนิ้วกลางให้สัก ฝั่งนี้เออนิ้วฝั่งนี้อ่า เก่งเก่ง
มีมีโอกาสเจอกันอีกรอบไหมครับสมมติ
มีมีแต่ว่าตอนนี้เพชรศิลาต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะ
อืม
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วไปใครอ่ะ อย่าบอกแล้วแต่นะสถานเมืองเล็กนะเอาไหม ต่อยได้ไหมคิดว่าต่อยได้ไหมวันนี้ต่อยได้หมดแล้วใช่ป่ะไม่ต้องกลัวแล้วเราขึ้นมาแล้วใช่ป่ะเออไปพี่ฟิวแม่งกลัวอย่างเดียว
อ่ะเพชรศิลาตรงนี้เลยแล้วกันเป็นไงบ้างครับโอ้โหวันนี้ได้รับชัยชนะต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลย
ก็ดีใจครับที่ผ่านพี่เขาได้
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สถานการณ์เราเป็นรองตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ตอนนี้ใครไม่ได้
ตอนที่พี่เขาเล่นขึ้นมาดูเหมือนเราจะจะมีอาการช็อตนิดๆด้วย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับจังหวะนั้น
ก็มึนครับโดนสอง
มึนใช่ไหมแล้วจังหวะตัดสินใจบวกศอกกลับไปนะคิดอะไรอยู่
คิดว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
ตั้งใจเลยใช่ไหม เตรียมมาจากค่ายเลยไหม
ครับ
พี่เขาเป็นไงบ้างครับไฟนี้
แข็งแรงครับ
แข็งแรงเนาะ เห็นสมมติว่าน้ำหนักเราต้องขึ้นเออเราต้องขึ้นไปอีกแล้ว อาจจะได้เจอสถานเมืองเล็กโอ้โห อันนั้นหนักนะ ในความรู้สึกเราเป็นไงพร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมเจอสถานเมืองเล็กชั่วโมงนี้ก็ใครได้หมดมั้งน้ำหนักเก่งๆเราน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสอง
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามเวทเลย ได้หมดเสี่ยโบ๊ทประกบได้เลย อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วฝากไลน์แฟนมวยนิดนึงครับ
ก็ฝาก ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจมา
ครับยินดีด้วยครับน้อง เพชรศิลาวออุรชาครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอดอนาคตเงินแสนแล้วครับตัวนี้ ฝีมือแบบนี้นี่ จัดเจอทัพทิมทองครับอ่ะเสี่ยโบ๊ทแฟนมวยบอกจัดเจอทัพทิมทองครับ
ใช่ครับ
เพชรศิลา
เขาต่อยได้เลยต่อยได้เลยจริงๆต้อง
พร้อมเสมอเลย
ต้องเกรด A พรีเมียมสแกนงามทับทิมทองต่อยได้หมดครับต่อยได้หมดทุกคนเลย
ได้ของดี
เนี่ย
ของดีเลย
ผมชื่นชมว่าพี่ฟิวเขา ทำมวยนะทำมวยดีมากแล้วหลังก็คือมีมาตรฐานถือเป็นค่ายที่ค่ายที่อยู่กับเพชรยินดีแล้ว
พัฒนา ครับ
ต้องยอมรับว่ามาตรฐานดีมากครับ
ครับผมขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับ
ครับผม
อ่ะนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับหลังเกมครับ โอ้โหผู้รอง ถึงก็เหงื่อแตกพลั่กเลยแปดร้อยกว่าท่านกันหนึ่งพันสี่ เดี๋ยวมาเจอกันดูเหงื่อดิ โอ้โห โอเคดูแสงวันนี้ลูกกีก่อนผมชอบลุงกิจนะเดี๋ยวไปเจอกันหลังเกมน่าจะเป็นแอดมินเงาพระจันทร์แหละผมต้องเตรียมตัวก่อนวันนี้ขึ้นเวทีแล้วนะให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บแอนไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เบอร์หนึ่งของวงการมวย